Sax มันไปไหนวะวันนี้ Sax มันไปไหนวะ น้องเห็นพี่ Sax ปะ ไปไหนวะ
เนี่ยกระชากเนี่ยฮะ
เอ้า
มันต้องกระชากให้ลงมาไอ้ใบไม้อ่ะ
ทำไรอ่ะ
มันในนี้
ทำไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาเลยทำไรอ่ะ
รถเพิ่งมาไอ้เพิ่งถ่าย
เอาเลยเอาเลยโอ้โหตีเลขต้องตีร้อนๆเอาเลย
ถ่ายรูปลงก้อนคลิปจะพึ่ง
เอาเลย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 รอเลยรอเลย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แม่ ว่าแล้วให้ไปไหน ถ่ายรูปอ่ะ เอาเลย อะไรมา
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องปล่อยรูปไปก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเลย
ผมเนี่ยมึงขี้เกียจอย่างเงี้ยแหละ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แหมเห็นแดดร้อนไงไม่อยากไปท่ายไง
โหไอ้พัน ฉลาม
อ่ะ
เอาเลยเอาเลย
คันนี้มันดังคันนี้ยังไงขายดังอยู่แล้ว
เอา หวัดดีมันด้วยมั้ย <laughs> ยังไง เจ๊ Sax ถูกบ้านนี่
เบิร์ดคันนี้ 399,000 บาท
โอ้ยไม่แพงด้วย นี่ไม่ถ่ายรูปเลย
399,000 บาทคันแรกจะขาย 450,000 450,000ไม่ดังหรอก 399,000 บาทไป43
เออ
ดีดูคาร์บอน
รถเพิ่งมาเลยนะ ดูคาร์บอนที่ นี่มือ
ท่อ AR ด้วย ราคานี้เขาเรียกว่า บินบินทราทราเล่นลมบินล่องบินลอย
เออ
แสนสุขสมนั่งชงฮีเด็กแต่เป็นเล็กเหลือเกิน
<laughs> เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ท้อโคตรดังเลย
เบิร์ดจะเช็คยางลมให้เรียบร้อยนะ
โอเค คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะ
399,000 บาท
โอ้ย แต่สวยด้วยนะ ไม่แพงด้วยอ่ะ
399,000 บาท ราคานี้บินไหม
บิน
เรื่องพูดอะไรมากเพื่อนๆ S 1000 RR ปี13เครื่องพันไอ้หลาม สนามน้อยคอยรัก แล้วไม่ใช่ของแต่งไม่ใช่ท่อเดิมนะครับโอ้โห
สองเส้น
บาน กันล้มแข็งท่อ AR คาร์บอนล่างบนหลังฟูชิวเชลตูเติร์ดบอลเบิ้ลหมดเลย วันนี้ก่อนบ่ายโมงเฮ้ยก่อนตอน1 ทุ่มไม่บิน เบิร์ดบิน ถ้าคันนี้ไม่บินเบิร์ดบินเลยนะ
เบิร์ดบิน
เบิร์ดจำสินที่บ้านได้เลยนะไม่ต้องมาแล้วถ้าราคานี้ขายไม่ได้ก็ ไปกินขี้
เออ ของแต่งเยอะด้วยสวยด้วย
ล้อแม็ก
<laughs> หล่อที่ห้า
ล้อนี่อันนี้ไร้ความจำเป็นเลยนะ
ไลฟ์ความจำเป็นจัด
พร้อมยางพร้อม
ใช่
แม็กหมื่นกว้าง ลายเดียวกับนี่เลย
ใช่
ดูเลย
ใส่โชว์ใส่โชว์
ต้องมีการโชว์ไม่รู้
เห็นไหม ใส่โชว์
ไม้วิ่ง30,000
เออ
อันนี้ โหปะ ไม่ได้กด
อืมไม่กด
คือคลิปอะไรคลิปมันไม่พูดมากเพราะว่ามัน
อืม
คืออันนี้รูปไม่ต้องถ่ายแล้ว
เออ
คลิปเจ้าค่ายไปเลย
ค่ายไปเลย เออ
เพราะว่าไม่ต้องถ่ายรูปหรอก ให้เห็นกันสดๆกันไปเลย
เออ
นะ399,000 บาทครับไม่สนใจ089-91464ลาก่อนสวัสดีครับ
อ่า